สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดบางดึกนะคะ วันนี้คุณครูมนตรานะคะจะมาสอนเรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนนำใบงานขึ้นมา ได้เลยนะคะ จะเป็นใบงานชุดที่สองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูช่องก่อนว่าแต่ละช่องมันคืออะไรหมายถึงอะไรนะคะ ให้ดูช่องแนวตั้งก่อน ช่องแนวตั้งจะเป็นตัวเลขอาราบิก ช่องที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวเลขอาราบิกนี่นะคะ ตัวเลขอาราบิก ต่อมาตัวเลขไทย ตัวเลขตัวอักษร แต่มันจะแตกต่างกับ ที่ครูสอนไปคลิปที่แล้วคือจำนวนนับหนึ่งถึงสิบเอ็ดคือมันจะไม่มี ภาพแทนจำนวน นะคะอ่ะ โดย จำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ จะมีอยู่ สิบ จำนวนด้วยกันนะคะอ่ะเรามาดู ตัวเลขที่หนึ่งเลย ก็คือ สิบเอ็ด ตัวเลขอาราบิก สิบเอ็ด ตัวเลขไทย และช่องที่สามจะเป็นตัวอักษรนะคะ ก็ อันนี้นะคะจะมีสองหลัก หลักที่หนึ่งนะคะ เวลาเราดูให้นักเรียนดูตัวเลขหลังสุดก่อน ตัวเลข หลังสุดก็คือตรงนี้นะคะหนึ่งด้านหลังหนึ่งด้านหลังเขาจะเรียกว่าหลักหน่วย แต่ถ้าเป็นหนึ่ง ตัวที่สองเขาจะเรียกว่าหลักสิบนะคะ อันนี้อ่านว่าสิบเอ็ดก็จะมีเลขหนึ่งสองตัวค่ะ ต่อมาเลขสิบสองก็ประกอบด้วยเลขหนึ่งเลขสองนะคะ อ่านว่าสิบสองค่ะเลขสิบสามนะคะ ก็จะประกอบด้วยเลขหนึ่งเลข สามนะคะ ก็จะอ่านว่าสิบสาม นะคะ สิบสี่เลขหนึ่งเลขสี่นะคะ อ่านว่าสิบสี่ค่ะ เลขสิบห้าเลขประกอบด้วยเลขหนึ่งเลขห้าอ่านว่าสิบห้าค่ะ สิบหกก็จะมีเลขหนึ่งเลขหกอ่านว่าสิบหกค่ะ สิบเจ็ดก็จะมีเลขหนึ่งเลขสิบเจ็ดนะคะ อ่านว่าสิบเจ็ดค่ะ อ่าอ่าโทษที เลขสิบเจ็ดก็จะมีเลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะ อ่านว่าสิบเจ็ดค่ะ เลข สิบแปดนะคะ ก็จะประกอบด้วยเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ เราก็จะอ่านว่าสิบแปด สิบเก้านะคะ ก็จะประกอบด้วย เลขหนึ่งเลข เก้านะคะ อ่านว่าสิบเก้าและสุดท้ายนะคะยี่สิบจะประกอบด้วยเลขสองและเลขศูนย์ค่ะ อ่านว่ายี่สิบ เรามาดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจำแนกเลขคี่เลขคู่จะมีหลักการจำเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะคะ เอ่อ เพียงแค่มันจำนวนเยอะขึ้นจากหลักหน่วยเป็นหลักสิบนะคะ เพราะคลิปที่แล้วจำนวน หนึ่งถึงสิบ จะเป็นหลักหน่วย แต่คลิปนี้จะเป็น จำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ จะเป็นหลักสิบนะคะ อ่ะ เรามาดูเลยนะคะ เลขคี่ เลขคี่นะคะ จะมี ห้า ตัวเลขด้วยกันนะคะ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเลขคี่นะคะ ก็ให้เราสังเกตตัวหลังนะคะ เลขหนึ่ง มันจะเป็นเศษ มันจะไม่มีคู่นะคะ หลักการจำเหมือนกันกับหลักหน่วยเลยนะคะ เลขสาม มันจะเป็นเลขคี่ เลขห้าก็เป็นเลขคี่ เลขเจ็ดก็เป็นเลขคี่ เลขเก้าก็เป็นเลขคี่นะคะ เลขคี่ประกอบด้วย สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ต่อมาเลขคู่นะคะ เลขคู่ก็จะประกอบด้วยเลข สิบสอง เลขคู่ก็คือจับคู่แล้วมันมีคู่ มันจะคู่กันพอดีนะคะ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ค่ะ สไลด์ต่อมา ตัวอย่างการลบเลขในแนวตั้งนะคะ การลบเลขในแนวตั้ง อันนี้ตัวอย่างมันจะมีช่องที่หนึ่งจะเป็นตัวเลข ช่องที่สองจะเป็นภาพแทนจำนวนก็คือเป็นวงกลมนะคะ เวลานักเรียนบวกเลขคำตอบจะไม่เกินยี่สิบนะคะ คำตอบจะไม่เกินยี่สิบ เพราะเราเรียนจำนวนนับหนึ่ง นับสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะ ตัวอย่างห้าบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ มีห้าแล้วนับเพิ่มอีกสาม ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ข้อคำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับแปดนะคะ และข้อสี่ตัวอย่างการบวกลบเลขในแนวนอน อ่า เมื่อกี้เป็นการบวกลบในแนวตั้ง อันนี้จะเป็นการบวก อ่า เป็นการบวกลบในแนวนอนนะคะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า หรือนักเรียนคนไหนอยากจะนับภาพแทนสัญลักษณ์ อ่า ภาพวงกลมนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนนับภาพเป็นวงกลมมันจะไม่ค่อยมีทักษะในการบวกเท่าไหร่นะคะ อ่า หนึ่ง สี่บวกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบข้อนี้ก็คือห้า ต่อมาหกลบสอง เท่ากับสี่ มีหกแล้ว เอาออก ถ้าลบคือจำนวนมันจะลดลง แต่ถ้าวิธีการบวก มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาที่หกลบสอง หกลบสอง แสดงว่ามันต้องหายไปสอง หกลบสอง เท่ากับสี่นะคะ ต่อมา จงเติมเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่าลงในช่องว่างให้ถูกต้อง จะมีทั้งหมดหกข้อนะคะ อ่า ต่อมาจง ข้อสี่ จงเขียนเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปหามาก ก็มี สิบสี่ เก้า สิบเจ็ด สิบเอ็ด ก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนน้อยไปหามาก ตัวไหนน้อยที่สุดก็เขียนตัวที่หนึ่ง แล้วก็ไล่ลงไปนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ตัวที่ข้อหนึ่งนี้นะคะ ตัวที่น้อยที่สุดก็คือเลขเก้า ส่วนตัวไหนมากที่สุดก็จะอยู่ลำดับที่สี่ ตัวน้อยที่สุดอยู่ลำดับที่หนึ่ง ตัวไหนมากที่สุดอยู่ลำดับที่สี่นะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดสองข้อเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ต่อมาข้อห้า จงเขียนเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปหาน้อย มันจะตรงข้ามกันนะคะ มากไปหาน้อยก็ข้อนี้จำนวน อ่ะ ข้อหนึ่ง แปด สิบห้า สิบเอ็ด สิบเก้า ข้อไหนมากที่สุดอยู่หน้า แล้วก็ไล่ลงไป น้อย ลงไปอีก น้อย ลงไปอีก น้อย ลงไปอีก อันไหนมากที่สุดจะอยู่ลำดับที่หนึ่ง อันไหนน้อยที่สุดจะอยู่ลำดับสุดท้ายนะคะ ต่อมาข้อหกค่ะ จงบวกลบเลขต่อไปนี้ในแนวตั้ง อันนี้จะเป็นแนวตั้งนะคะ บวกก็คือจำนวนมันจะเพิ่มขึ้น บวกก็คือจำนวนมันเพิ่มขึ้นนะคะ ห้าบวกสามมีห้าอยู่แล้ว มันต้องเพิ่มขึ้นอีกกี่อันคะ สาม ห้าบวกสาม ห้า หก เจ็ด แปด คำตอบข้อนี้ก็เท่ากับแปดนะคะ อ่ะ นักเรียนทำให้ครบทั้งหกข้อเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น ข้อสอบนะคะ ข้อสอบทบทวนความรู้ว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง จะมีตัวเลือกทั้งหมดสี่ตัวเลือกนะคะอ่ะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง สิบสี่ตรงกับข้อใดก็ไก่สิบห้าเลขสิบห้าไทยขอไข่ เลขสิบเจ็ดไทยคอควายเลขสิบสี่อาราบิก งองู เลข สิบหกนักเรียนเลือกคำตอบข้อไหนก็ให้นักเรียน วงกลมข้อนั้นนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ตอบคอควาย ในการทำแบบฝึกหัดแต่ละ แบบฝึกหัดนะคะจะมีการเก็บคะแนนระหว่างเรียนด้วยนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านไหนสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามได้ในรายกลุ่มผู้ปกครองนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้ครูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอกสารหน้านี้ครูได้ให้ นักเรียนทำไหมแต่ครูก็จะขออธิบาย เพิ่มเติมนะคะ ชุดที่สามทักษะการบวกเลขในแนวตั้งการบวกเลขในแนวตั้งนะคะ สังเกตนะคะว่าคำตอบแต่ละ ข้อ จะไม่เกินยี่สิบค่ะ บวกก็คือเพิ่มขึ้น ลบก็คือมันจะลดลงนะคะ ข้อหนึ่งนี่นะคะมันจะมีทั้งหมดหกข้อ และข้อสองตรงนี้เป็นวิธีการลบก็จะมีทั้งหมดหกข้อนะคะค่ะ ครูก็ มี เรื่องที่จะสอนนะคะก็คือจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เพียงแค่นี้นะคะผู้ปกครองท่านไหนสงสัยว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะสามารถสอบถามได้ใน ไลน์ กลุ่มผู้ปกครองนะคะ ถ้าเป็นห้องป หนึ่งทับหนึ่งก็รายกลุ่มห้องป หนึ่งทับหนึ่งถ้าเป็น ห้องป หนึ่งทับสองก็รายกลุ่มผู้ปกครองห้องป หนึ่งทับสองนะคะค่ะวันนี้คุณครูมนตาก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันในคลิปการสอนคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ